สบายดีนะจ๊ะพี่น้อง
สบีได้
ตลาด
ทายสบายดีนะจ้า
สบายดี
เรือน
เลย
ลาย
มื้อนี้ก็
จ้า
ทอง
เข่าครัวอีกแล้วมื้อนี้มีเมนูพิเศษ
อีกแล้วเลยจ้าอีกแล้ว เออ
ไหนไหนทำขีดไปแล้ว
คืออยู่รักสี่
ต้มเป็ดนะฮะ
ล่างใบปะกาดหลานทรายต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
ได้เงินโครงการดอกเฮาก็ได้
ต่อไปรีบเรื่อง
ว้ายน้องมะนาว
ได้สิบสี่ผ่าน
เออ
ได้เงินละล่าได้เงินช่วยเหลือล่าได้หมด
น้ำต้มผง เมนูพิเศษจ้า ต้มเป็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ผู้ดีสามปีคือเมาเห็ดมาจังได้
บาย
เป็ดต้มเป็ด
ปีที่สามนี่ได้เลย
ต้มเป็ดต้มเป็ด
เงินกะเขาให้มานี่เด้
ซีมก่อนนะโอ้ยน่าก็เอาใส่ลงบ่
เขาให้มา
ไก่ลง
มันสองแสนห้าพันเหรียญเด้
นายลูก
ยังเห็ดเพียง
เขาให้เป็นเงินกีบมานี่หาร้อยหาสิบเอ็ดล้าน
จิ้มแจ่วกับห่อนทอง
รวมเกือบตื้อ
อืม
เครื่องตื้อ
แซ่บเข้มหมดจัก
บัดนี้ เงินห่วงสิบเปอร์เซ็นต์เอา
เอาเห็ดกินปัญญาทอนมีแต่ว่ากิน
รวมทั้งเงินห่วงนั่น
มาเบิ่งใกล้ๆตะเกาะ
ตัวเขาประกอบส่วนเขาอันสิบเปอร์เซ็นต์แต่
ค่ะ
ผู้ดีเป็นหกหกร้อยหกสิบเอ็ดล้าน
เปิดแฟตสิ
นั่นน่ะผู้ดีอันตัวเงินนั่นเขาอันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้านน่ะผู้ดีจุบรถ
นี่จ้าต้มเป
เหลืออ็ยู่เจ็ดแปดพันเลย
ดนัวๆหอมๆ
อืมเอา
อืมปะปะนาก็ออกมาเมื่อนี้
กระโปกบ่หัวดิ
เพิ่นกำลังเตรียมแต่งแบบปะนี้ว่ากินเพื่อแน่นอนนา
อืมเฮ็ดอะไร
แจ่วแล้วก็ผัก อันนี้จะเป็นแจ่วปิ้งหูหมูจ้า เมนูมื้อนี้ต้มเป็ดแล้วก็ปิ้งหูหมูพี่น้องเอ้ย
ปั่น
เมนูพิเศษวันนี้
เกี่ยวแล้วมันมาปั่น
กินข้าวหลายคนเด้อมื้อนี้
เอา
พาเดียวบ่
แกะบะซองบอกแกะบะซองเนาะ
ปั่นไว้ก็ได้
แล้วแต่จ้า
ปั่นไว้ก็เลยผมก็ลูกเราเพิ่นเลย
อืมยำมักถั่วก่อน
เออ
นี่มันนะอยากกินอันนี้มัน
พริกขาวเลยนะเออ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 แม่ให้กินอยู่ลูก
แค่กับต้มกบหลดยืนห้อง
พิษ ดอกแพรพิษกันเด้อบอก
เพ่เพ่ดูบัน
ไปกินยาอัน
อืมเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
กินยาใบเย็นจังเช้า
ต้มเป็ดจ้ามากินข้าวแรงน้ำกันเด้
โอ้เจ็บท้องกินมะม่วง
อ
เห็นพอก็ได้เห็นเห็นเฮ้ย
แล้วคือบอกเขาไปไหน
อ่ะมันก็บ่เห็นแขก
ถ่ายอยู่แล้วว่าตอนถ่าย
นี่นะ
เออแม่นบอกอันหนึ่งสองสาม
ตอนใหญ่โพด
เออ ตาบ่แดงบ่นั่งไปถ่ายดูไปเห็นหลังพอแล้ว
เก็บหยับเป็นอ่อน
โอ้ยอย่าอย่า
หยาบบ่
แท้
อันนั้นเด้อไผกระทันอาบน้ำบ่เนี่ย
กินได้อยู่บ่
น้ำคือกัน
หน่อยหอมก็หอมกันแหละมา
ไป
เดี๋ยว
เอาเห็ดยังอะนะ
ต้มไก่แซ่บปะเนี่ย
หน่อย
เกือบสิบ่ได้ไปอั่นส่งสการนั่น
นะ
พ่อใหญ่อั่น
เออเอ้าใช้ต้มคืออยู่ลุ่มบัดนี้เออน่าบ่
ว่า
อืม
คือว่า
เอาเลยใช่เอาเลยเทิงต้มค่ะ
อยู่วัดนั่นนี่
เออ
นี่เด้ถ้วยหนึ่งอยู่พี่
โอ้
พ่อใหญ่น้อมน่ะ
มันไม่ถูกอ่ะ
เมื่อกี้แขกมาโอ้ยบ่
อืมดีเด้อตากล้อง
อ้าวตากล้องบ่กินข้าวนะจ๊ะ
ไปบ่ได้แล้วอ่ะ
อืม
บ่ตากล้องได้สิได้กินบ่กิน
ไปว่าจะสดเย็นๆมันก็ฮอดไว้ฮะอืมลวกลิ้นก่อน
ตะกล้อง
อื
เออตะกล้องเออ
ม
ถ้ากล้องบอกกินขาวปะ
อืมอิ่มกว่าจียังไง
แล้ว
รุ่นนี้อิ่มคืออิ่มได้รุ่นนี้บริษัทออนยังได้
ตากล้องอันยูทูบเบอร์ได้น่ะนะ
อ่า
อืม FC ถามหาตลอดน้องใบเตย ตากล้อง
ไปใช้สิ
ต้อง
ตากล้องส่วนตัวของน้องดาว
ตอนเป็ดตอนเป็ด
อืม
อืม อร่อย
อร่อย
อืมน้ำห้อนเป็ดลวกลิ้นมึงใหญ่ลืมบอกพ่อใช่มัน
อ้าวมันมือนะแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดผัว
กินลูก
อืม
เป่าเลยแล้วยังหอนอยู่
เจ๊ให้พวกกิ๊กมันอะ
แต่ว่ามันยังนะมันหน่อยมันขาวหน่อย
เหลือ
อืมหยาบอยู่วะเนี่ยเพราะอะไรนะ
มาเด้อฮะก็ได้สามคำ
เพราะอะไรมึงเข้าเบิ่งก่อน
มันไอเลย
เป็นไง
มันโทรศัพท์ขอล้วน
เอายังบ่เช้าอยู่เฉพาะนั่นน่ะ
มันก็ว่ามันห่วงนะ
เขาเป็นน้ำล้างเขายังเช้าอยู่พอยเขายังบ่เช้าอยู่
มามา
มันคือน่ะพาลุงอ้ายไปที่ซอง
ไป
ลูกบักแม่นไข่ก็คือ
เป็นอะไร
เอาแหละ
เลยบ่ได้นอน
ยันเป็นโรคอัน
อืม
ไปสวรรค์
อืม
มา
โรคใหม่โรคน้อย
เอสไอวีบอกเอง
ๆลงปอด
อาจจะไปแวะหมอโจแบบเออกูบ่ทันละแจ้งบ่ได้เปขึ้นมาหรอก
โอ้โหลมเย็น
เจโทรมาตอนแปดโมงเพิ่งตื่นกัน
อืมเออกูไปเอาตอนบ่ทันแจ้งกันเอ้ากูบอก
กินกล้วยบำรุงวัดนี่
วันนั้นเหรอ
คือบ่ได้รู้จักจักดีเลยว่าบ่รับใบประกาศ
อ้าว
นี่
แม่บ่ได้บอกว่าถามอยู่ในกลุ่ม
มาไหม
อืมเอาเอากิน
เออ
นั่นแหละ
ลมมาอยู่กินบ่เราไม่ลงมาว่ะ
มาเลยไม่ถูก
ว่าวอยู่ของบริบอกแล้วว่าพ่อบอกโจยครับไปประกาศเมื่อนั้นเมื่อนี้จะบอกไปบอกบริถามเรา
กินไหม ระวังลูกเด้อ
มันกับพี่บ้าเลย
อย่าตามกล้องไปได้ลูก
เรียกว่าผู้ใหญ่บอกไปเลย
เนี่ยมาเช้าเนี่ย
กินได้ไหมกินลูก
ของตั้งแต่เมื่อใดลุงบอกนะ
เรากินอะไร
สมหนา
อืมเห็นเห็นเห็นหนังเป็ดอืมพ่อใหญ่เห็นหนังเป็ด
ไอ้ย่านกล้อง
มาหามาหายายมา
ไอ้ย่านกล้อง
เออ
คุณยายไปกินอยู่นอกวง
แห้งปิ้นใช่
คุณยายกินตับเป็ด
เออ
แสบๆน้ำกันพี่น้องเลยโอ้เนี่ยกินเต็มกระโตกเลยป้าดต้มเป็ดขายดีขนาด
เปิดล็อกให้
ขายดีโผู้น้องขาวบอกกินน้ำหมู
ถ้าไอบ่
มัน
จำมัน
กูว่า
มันแบบ
เปิดบ่ได้
บ่แซ่บบ่นัว
เอ้อจะบานานเจ้าเด้
อยู่ในเมือง
ไผเป็นอ้ายไผเป็นน้อง
ตะกี้ว่า
เอาแล้วเป็นนายหมู่
จะให้
เรื่องความอัน
ลูกชายยายแก่นพี่น้องเอ้ย
ว่าจะแล่รถไปเอา
เออนั่นเอาให้ FC เบิ่งหน่อยหนึ่ง
ทาง
เบิ่งเอาว่าไผเป็นอ้ายไผเป็นน้องรุดกันลงมา
มื้อนี้มาครบ
ถนนเอนี่เลย
ซ้ายทั้งสี่เด้อพี่น้องท่านผู้ชมซ้ายทั้งสี่มื้อนี้เออซ้ายทั้งสี่
ไผก่อน ไอ้ลำพรอ้าย
ยังที่บ่ทาง
อันนี้ซ้าย
ว่า
อันนี้ก็อ้าย
ทั้งสี่ อืม
อยู่ในเกาะ
แล้วก็
ทาง
ไผ
อันนี้ อันนี้อ้าย
ถนนเสาเลย
อันนี้อ้ายอันนี้อ้าย อันนี้
อ้าย เออไอ้ไอ้ร่อน เป็นน้องหมู่
ซ้ายทั้งสี่ จำปาสี่ต้นเนาะ
ยังบด
กับไอ้บาง
ยังบ่ทันมาสี่มา
เออเสานี่แหละ
ตา
สี่
ยังไอ้บางไอ้เหล่ไอ้เป
บ่นั่นคือยังบ่ทันเห็นออกมา
ไอ้แตงอืมซ้ายทั้งสี่น่ะคือมามันนี่ครบ
อ๋อ
เอาให้กินให้ยาย
แต่ ซ้ายทั้งสี่มันมีแต่ซ้ายใหญ่เด้อท่านผู้ชม
เรือนนั้น ข้าวเทพไทย
ยังขี่
บ่ทันเห็น
ซ้ายใหญ่
เพิ่มมา บ่น้อยยังที่
อืมอันนี้ซ้ายทั้งสี่นี่
แปดคนเด้
ซ้ายใหญ่ซ้ายทั้งสี่นี่ซ้ายน้อยทั้งสี่นี่บ่บ่ได้มาอืมต้องเว่าให้
ชายใหญ่เออ ยังผู้น้อย
FC เข้าใจนั่นนั่นอันนี้อันนี้ซ้ายใหญ่อันนี้ซ้ายกกใหญ่
อ้ายหมู่
แล้วก็ว่าพี่บ่แหละ
อืมอืม
เกิดเห็นได้
ลูกชายพ่อใหญ่ทอนแปดคนผู้เด้อพี่น้องเอ้ย
ซ้ายทั้งสี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งเอาเด้อหน้าตาซ้ายทั้งสี่นี่
มาครบเบิดในแฮง มีแต่ผู้ชาย
อบอุ่นขนาดมื้อนี้เฮาจักลงที่มาได้ใช้ผู้เดียวเนาะ
เหลือคนเดียว
อืม
เขาเอามาให้ยัง
ซ้ายทั้งสี่
ลงที่มาผู้เดียวผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้มึงก็
มูลคอน
แกงมือนี้
อืม
ได้
นั่นบ่
เออ
คนใหญ่ก็เก็บยายเก่งเลย
เออ ใหญ่แพง
อืม
ถ่ายจะไม่ยิ่งจนได้
อันส่งมาเกิดอันผู้สุดท้องน่ะเป็นผู้หญิงบ่
อืม เออ อย่างนี้ยังวะ
อ้าวเนาะสุดยอดหรอ
ชายทั้งสี่ชายทั้งเปรตยิงทั้งหาได้ผู้เดียวผู้ชาย
ผู้จากกองทางนะ
เป็นหยังฮะสิยำได้บ่
โอเคมันน้องเตย
อืมกินอันนี้นะ
ยังบ่
อืม
อ่อนได้กว่า
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องครบหน้าครบตาเมื่อนี้อบอุ่นขนาดเลย
อืมยำให้ยำได้ อืม
กินข้าวกับต้มเป็ด
อืมอืมมาอืมเออทำไม
ลูกชายพ่อใหญ่
หลายปีตัวได้บ่ได้พ่ออาจารย์ใหญ่เพิ่นห้าหกปีเจ็ดปีหมดแล้ว
ตุ่มโฮมกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพอหน้าพอตา กินข้าวสามัคคีอบอุ่น ตากับยาย
ปีกินปีใหม่เฉลิมฉลองกันปีใหม่ก็พอได้แต่เบิ่งแต่ในคลิป
ดนๆพ่อกันเทื่อหนึ่งเพราะว่าลูกชายเพิ่นกะอายเพิ่นกะ
พี่น้องก็กันม่วนแซวซะอย่าง
อยู่พูนพี่น้องอยู่เมืองวิละเพิ่นสร้างครอบครัวอยู่พูนก็อยู่ไกลจากบ้านเฮาหึงๆก็ได้มาเทื่อหนึ่ง
ไปเบิ่งแม่น้ำไก่ กลับมากับนี่แต่แนวเห็นว่าดังพอเลยชีวิตอืม
ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งซ้ำวะ มายามพ่อยามแม่ โอเคจ้ะพี่น้องดาวก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า
อืม
เจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยเด้อจ้าบ๊ายบายเด้อ
เป็นที่ไปมาเลยสิว่าเออเริ่มไม่